วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังโชกุปังกันซึ่งนี่คือเตรียมอะไรเนี่ย
ใช่ เตรียมอันนี้คือเตรียมแบบส่วนผสมที่แบบว่ามีอยู่แค่ไม่กี่อย่างแหละ
อ่า
มีแป้ง มียีสต์แล้วก็มีเกลือที่เราเตรียมไปแล้ว
มี
แล้วก็ส่วนนี้เราก็จะมีเนย เนยอุณหภูมิห้องนะ แล้วก็อันนี้จะมีน้ำตาล
เนย
มีน้ำ แล้วก็มีไข่
อ่าฮะ
นะ ใส่ไปในนี้เลย ผสมไปเลยเรียบร้อยนี่แล้วก็ขนมปัง
อ่าฮะ
เราใช้เป็นขนมปังเอ้ยเราใช้เป็นแป้งญี่ปุ่น
ไหนดูหน่อย อ๋อ
ปกติมันจะเป็นถุงยี่ร้อยยี่ห้ากรัมเอ้ยยี่ห้ากิโล
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย อ่ะเป็นแบบนี้นะคะนี่ยี่ห้อนี้
เออยี่ห้ากิโล แล้วเขาก็มาแบ่งขายสูตรนี้คือง่ายมาก
สุดง่าย
ง่ายและนุ่มมาก
เครื่องนวดแป้งเหรออ๋อ
ใช่ใช่เครื่องนวดแป้ง ก็คือเราจะนวดมือก็ได้นะ
อืม
แต่อันนี้คือเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าประหยัด
ค่ะ
มีแป้งที่เราบอกไว้เมื่อกี้นี้ มียีสต์นะครับ
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกลือนะ
นี่เหรอยีสต์
เดี๋ยวใส่คนละฝั่งกันเดี๋ยวเราเปิดเครื่องก่อนเลยให้มันส่วนผสมเนี่ยทุกอย่างมันเข้ากัน
ใส่ไปแล้ว โอเคอันนี้เป็นเครื่องที่เขาใช้ผสมแป้งโดยเฉพาะเหรอ
ใช่
อ๋อ
เครื่องนวดโดยเฉพาะเลย
เฮ้ยอย่างนี้เลย
ใช่ ก็จะนวดไป พอตัวของแบบส่วนผสมของไอ้เนี่ย ของแห้งอะมันเข้ากันแล้ว
ที่ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเราใส่ของเป็นน้ำที่เรา
น้ำเมื่อกี้ที่ทำคืออะไรนะ
ใช่ ก็จะมี มีน้ำตาล มีน้ำ แล้วก็จะมี เอ่อ ไข่
อ๋อฮะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแล้ว เพราะว่าไอ้ส่วน
คือพอเรากดอันนี้มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเองของมันอ๋อ
ใช่ใช่ ของแห้งมันก็เข้าไปแล้ว แล้วเราก็เริ่มใส่น้ำเข้าไป ค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆใส่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้นวดแบบไอ้นี่กันไป
อ๋อ
เหมือนเรานวดแป้งด้วยมืออะครับ ค่อยๆนวดเดี๋ยวมันก็จะจับเป็นก้อน
อืมมันก็เริ่มเป็นก้อนแล้วนะตอนนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวรอให้เนื้อทุกอย่างมันเข้ากันก่อนแป้ง มันเกาะตัวมันจับตัวให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่เนย
แล้วอย่างนี้ต้องต้องหมุนอย่างนี้กี่นาทีเนี่ยนานกี่นาที
ก็จริงๆแล้วถ้านวดเนี่ยแนะนำให้นวดทั้งหมดอะรวมรวมแล้วเนี่ยยี่สิบนาทีใช่แต่ประมาณสิบนาทีเราเอามาดูรอบนึงก่อนว่ามันยังแป้งมันติดมือไหมถ้าแป้งติดมือก็นวดต่อ
อือฮึ โอเคงั้นเดี๋ยวรอดูไป
เพราะว่าเราต้องทำให้ไม่ไม่ติดไม่ติดมือ พอเวลามันเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราใส่เนย
โอเคเออตอนนี้ใส่เนยเข้าไปแล้วนะคะ
ใช่
มีเครื่องนี้มันก็ดีนะไม่ต้องมา
ต้องมานวดไม่ต้องมาเลอะเทอะ
นวดเองไปหาดูนะคะเครื่องอันนี้เราจะได้ไม่ต้องมานวดเอง
อืม อืมมีหลายยี่ห้อลองไปดู
อืมโอเค
แต่ถ้าแนะนำก็คือถ้าสมมุติว่าให้เลือกแบบหม้อไอเนี่ยตัวโถโถนวดเนี่ยให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเทฟลอนอะ
อ่า
มันจะดีมันจะไม่ค่อยติด
โอเค
แค่เนี้ยเราก็นวดไป
ก็คือใส่เนยไปหมดแล้วอ่า
ประมาณยี่ประมาณยี่สิบนาที เรานวดมาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้
มันก็จะได้เนื้ออย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราปิดเลย
โอ
เห็น้ว่า เนื้อมันก็จะเหนียว
มันมีความแบบ เออ มันไม่ติดแล้วนะ มันไม่เป็นแฉะแฉะเออ
ใช่มันไม่ติดนี่ แล้วเวลาเราเวลาใช้ได้เนี่ยมันจะยืดมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ได้เลย
ไหนลองดูลองดู อ
นี่นี่นี่เห็นไหม
ืม
นี่เห็นป่ะ
ถ้าอย่างนี้คือถือว่าใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วใช่ เครื่องเนี้ย มันดีอย่างที่ว่ามันมีแบบระบบพักแป้ง
อืม
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวเราพักแป้งใน
อันอันนี้คืออะไร อ๋อ ไอ้ที่เป็นเหมือนไม้พาย
ที่กวน เออเออ
ที่กวนๆไปอันนี้อ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ก็เดี๋ยวเราพักแป้งเนี่ย หนึ่งชั่วโมง
พักไว้หนึ่งชั่วโมง
ใช่ พักไว้ในเนี้ย เดี๋ยวเราเอาฝามาปิดแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
หลังจากที่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วอืม
โอ้ เฮ้ย มันฟูขึ้นจริง
ใช่ ใช่
โอ้
โอ้โห
หืมกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ นี่คือกลิ่นอะไรน่ะ
กลิ่นยีสต์
กลิ่น กลิ่น กลิ่นมันจะแบบกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กลิ่น something เหมือนชีสชีสหน่อย ออกชีสชีสออกเปรี้ยวๆอะไรหน่อยอืม
คือเนี่ยยีสต์ทำงานเนี่ยมันจะอย่างนี้เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมมันฟูมันฟู
ยีสต์ทำงานมันก็จะ ชั่งน้ำหนักทั้งหมด
นี่คือ อ่ะ เอามาไว้ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อน
ชั่งน้ำหนักว่าได้เท่าไหร่เนาะ
ใช่ ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเอามาแบ่งกัน
หน่อย
หกร้อย หกร้อย เราทำสี่บล็อก เราก็หารสี่ หกร้อยหารสี่
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า
ร้อยห้าสิบ
อืม
เราต้องแบ่ง อืม
อ่า ดูมันแบบว่ามันไม่ติดมือละ อ่ะ แล้วก็แบ่งมา
ร้อยห้าสิบ
นี่ลองกะดูใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่ละ
ร้อยหกสิบเกิน
หกสิบเกินเอาออกไปนิดนึง ร้อยห้าสิบยัง ร้อยสี่แปดจะได้ไหมเนี่ย ร้อยห้าสิบเนี่ย อ่ะ ร้อยสี่เก้า ร้อย ร้อยห้าสิบเอ็ด อ่ะ ได้ อ่ะ ร้อยห้าสิบได้แล้
โอเคร้อยห้าสิบ
ว เราก็มาเตรียมแป้นพิมพ์นะคะ เขาเรียกว่าอะไรถาดใส่เหรอ เราเอาถาดนี้ไปอบเหรอ อย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อือฮึอือฮึ
อันนี้คือเราใส่อะไร ใส่เนยเข้าไป
ทาก่อนเดี๋ยวจะได้เวลาไอ้นี่มันก็จะได้กระเทาะออกง่ายๆ
อ่าใส่เนย
เดี๋ยวเตรียมแป้งขึ้น
ตัวถาดเราอ่ะ
ที่เราแบ่งไว้เป็นสี่ สี่บล็อก
สี่ อันนี้สาม
อ่า เดี๋ยวเราจะมานวดกัน
นวด นี่คือนวดยังไง ไหนดูซิ
หืม
วิธีการ
อืม
โอ้ โอ้ นวดไปเลยค่ะ นวดไป ติดแล้วเนี่ย ติดหัวนวดไง
เดี๋ยวดูนี่ แล้วเราก็มาพับแบบนี้
อืม อืม
อืม แล้วพอเสร็จแล้วก็เราก็จะม้วนแบบนี้
อ๋อพับแล้วก็มาม้วนอีกทีนึง
อ่า
เหมือนโรตี
โอเค
อื
แป้งนี่นุ่มเลย
ม โอเคอย่างนี้
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะเสร็จแล้วก็
เอามาใส่ในช่องนี้เลย
อ๋อมาใส่ช่องนี
ใช่แล้วเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่
้ โอเคแล้วก็ทำแบบนี้นะไปจนครบสี่อัน แล้วก็ประกบประกบเก็บเก็บเก็บพับพับปิดปิดปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วก็มาวางค่ะ
ก็เดี๋ยว
รีบ
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องแหละ
แป๊บนะคะ
อ่า
เสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้อย่างนี้เฉยๆสี่สิบห้านาที
แรปทิ้งไว้สี่สิบห้านาที
อ๋อโอเค
อุณหภูมิห้องปกตินี่แหละไม่ต้องแช่ตู้เย็น
โอเคแรปเอาไว้เลย
เพื่อให้ยีสต์ทำงานอีกรอบหนึ่ง
คือมันจะฟูอีกทีนึงเหรอ
ใช่ฟูอีกเท่าตัวหนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวอีกสี่สิบห้านาทีเรามาดูกันนะครับ
ครบสี่สิบห้านาทีแล้วแล้วก็มันก็ฟูมาเต็มเลยเห็นไหมตอนนี้เรา
อ๋อ
warm เตาไว้แล้ว
อืม
อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไป
อืมอืม
เดี๋ยวเราไปเข้าเตากัน
โอเคโอเค warm เตาแล้วกี่นาทีนะ
อืม warm เตามาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครึ่งชั่วโมงแล้วโอเคเปิดมาอู้สีขาวสวยเนี
อืม
ยน สวยมากโอเค
โอเค เราเข้าเตาเลยเราเข้าเตาเลย
แล้วไงคะ อ่ะยังไงยังไง
ก็เดี๋ยวเราจะอบกันเป็นแบบไฟบนล่างสิบห้านาทีแล้วก็
อือฮะ
อบไฟล่างอีกประมาณ สิบนาทีนะครับ
เลือก
ใส่นะ
แล้วก็ใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ย
เสร็จ
เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ นี่ขนมปังสีเหลือง น่ากินเลยดูสิโอ้ กลิ่นหอมมาก
อืม
บอกเลยว่าตอนนี้นะกลิ่นนะถ้าส่งกลิ่นได้นะอื้อหือ
โอ้ครับ
หอมทะลุจอนี่ดูดูดูเนื้อฟู สีเหลืองอมน้ำตาลสวยมาก มันเป็นเหมือนขนมปังไอ้นี่เลยอะขนมปังปลา
โอ้
ออกมาแล้วจ้า ร้อนใช่ไหม
ร้อน
เออเออเออมันมันมันเป็นยังไงอ่ะมันนุ่มๆเหรอ
นี่ไงนุ่มบุ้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 ม ใช่อันนุ่ม
อ๋อเออมันก็จะแบบ เหมือนกรอบกรอบกรอบเออตรงนี้แข็งแข็งแข็งเลยแหละแข็ง
ไม่ข้างนอกมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่ข้างในเนี่ยจะเนื้อนุ่ม
อืม อืมนี่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปลองหั่นดูก็ออกมาเสร็จแล้วนะคะก็ทาเนยหน่อย
ให้มันดูแบบ
มันดูแห้งไป
ผิว สวยๆ
เออเห็นไหมทาเนยแล้วดูดี อืม ดูดูอืม ดูสวยขึ้นมาทันที กันนะ
เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ Shokupan นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเนื้อข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง ให้ดูเห็นไหม ให้ดูแบบข้างนอกว่ามันแบบ
สวยมา
แบบนุ่มอ่ะ คือมัน มัน มันนุ่มจริง
ก
นุ่มจริง บอกเลยว่านุ่มจริง
แล้วก็หอ
คือมันไม่ได้เหมือนแบบขนมปังแบบปอนแถวแถวบ้านเรานะ
ม
มันไม่ได้แบบขนาดนี้นะ อันนี้แบบเพิ่งออกมาจากเตาเลย อ่ะ เดี๋ยวดูเลยว่าถ้าเราฉีกโหมันร้อน
อืม เดี๋ยวลองเปิดออกมาซิว่ามันจะเป็นยังไง
ดู
โอ
โหดูเนื้อ อืมดูควัน
้
<laughs>
ขาวจั๊ว
โอ้ ย นี่คือแบบนิ่ม ดู นิ่ม
มันเด้งเด้งนะ เด้งดึงเด้งดึงความเด้งดึง
ใช่นี่เด้งดึงเลย โอ้ยดู
อื้อหือแล้วแบบเมื่อกี้ตอนฉีกออกมากลิ่นออกมาเลยอะ
อืม
หอมมา
หอม คือไม่ได้กลิ่นยีสต์เลย
ก
เพราะว่าเรา
เอาตอนแรก
เลือกใช้วัตถุดิบดี
ตอนแรกที่ทำเหมือนหมักๆ เอ๊ะมันมีกลิ่นอะไรวะ เหมือนจะมีกลิ่นยีสต์แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ใช่กลิ่นยีสต์
ตอนนี้หอม
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ
ดูควันขึ้นเลยอ่ะ
้
เนี่ยแหละขนมปังอันนี้ที่เราเข้าไปทำโทสต์กันนะครับ
อืม
อร่อยมากเลย
อืม
จริง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย